คือก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสสสนะครับที่ ได้มีโครงการ ตัวนี้ให้กับโรงเรียนนะครับ โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนเฉพาะความพิการ ทางหูนะครับ ตามนโยบายแล้วนะครับคือกระทรวงเนี่ยก็ได้มีนโยบายในเรื่องของการป้องกันนะครับในเรื่องของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งตลอดระยะเวลาที่กระทรวงเนี่ยได้ ได้มอบนโยบายในเรื่องของการป้องกันนะครับก็ทางโรงเรียนก็มีมาตรการต่างๆนะครับในเรื่องของให้คำชี้แนะให้กับนักเรียนให้กับคุณครูมีการจัดกิจกรรมอบรมให้กับคุณครูนะครับพอโครงการของสสสเข้ามาเนี่ยทางโรงเรียนก็ รู้สึกว่า มีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับที่เข้ามา support ในเรื่องของการให้ความรู้นะครับแล้วก็ในเรื่องของงบประมาณนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เด็กๆพร้อมด้วยคุณครูเนี่ยนะครับมีมีความกระตือรือร้นมากขึ้นนะครับในเรื่องของการที่จะนำ ความรู้ต่างๆเหล่านี้นะครับมาใช้ในเรื่องของการป้องกันของตนเองนะครับแล้วนอกจากนั้นก็ได้มีกิจกรรมนะครับโรงเรียนได้สร้างกิจกรรมด้วย แล้วก็จะมีการ ช่วยเพื่อนนะครับนะก็มีการช่วยเหลือเพื่อนให้เพื่อนได้มีความรู้ด้วย นะครับแล้วก็ในส่วนของ การดำเนินงานนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณครูเองแล้วก็นักเรียนเองก็จะมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเป็นการที่ เพื่อต้องการที่จะทำให้โครงการของสสสเนี่ยประสบความสำเร็จครับออกการที่มีเครือข่ายเข้ามาตรงนี้นะครับก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยนะครับมีความสนใจนะครับมีความกระตือรือร้นมากขึ้น นะครับก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะในส่วนของโรงเรียนเองนะครับนะครับพอมีองค์กรอื่นเข้ามาแบบนี้เด็กเขาจะมีความรู้สึกว่าเออ การให้ความสำคัญ นะครับการให้ความสำคัญขององค์กรการให้ความสำคัญของตัวเด็กเองนะครับเขามีความตื่นเต้นนะครับแล้วก็พร้อมที่จะนะพร้อมที่จะทำกิจกรรมแล้วก็ในเรื่องของมาตรการป้องกันนะครับมากขึ้นกว่าเดิมครับ
สามเดือนที่ผ่านมานะคะ โรงเรียนก็มีการทำกิจกรรมกิจกรรมที่หนึ่งก็คือเริ่มจากการเยี่ยมบ้านนักเรียน ก็คือไปให้ความรู้ผู้ปกครอง แล้วก็ให้ความรู้แกนนำเกี่ยวกับการป้องกันด้วยวิธีการต่างๆ ให้แก่นักเรียน อันที่สองแผนเดือนที่สองนะคะ ก็คือจัดกิจกรรมให้ดูสื่อที่ทางสสสที่ทางโครงการให้มา แล้วก็จัดให้ความรู้การถามตอบ แล้วก็มีของรางวัลอะไรให้นักเรียน แล้วก็กิจกรรมที่สามก็คือ New Normal New Normal ก็คือมีการแจกแก้วน้ำ การ รับประทานอาหารของนักเรียน การเว้นช่องว่าง การล้างมือ การทำความสะอาดโต๊ะอะไรทั้งหมดค่ะ แล้วก็ที่เหลือโครงการต่อไปก็คือรอที่จะไปสร้างเครือข่ายให้แก่โรงเรียนอีกสองโรงเรียนค่ะสื่อที่ทางโครงการให้มาเป็นสื่อที่ดีมาก คือสามารถช่วยให้ความสะดวกแก่ครู และก็บุคลากรทางการสอน สามารถก็คือเหมือนถ้าเกิดว่าครูทำเองอาจจะไม่ได้ขนาดนี้ ก็คือเป็นเป็นเป็นสื่อที่ดีค่ะ ดูแล้วสามารถเข้าใจง่าย สอนแล้วนักเรียนเข้าใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อวิชุดาค่ะ อยู่ อยู่โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสงขลาค่ะ ก็คือได้ช่วยการป้องกันของโควิด ก็คือได้ช่วยเด็กๆนะคะ ในการล้างมือ สอนให้ล้างมือ สอน อ่า แล้วก็ใส่ไม่ลืมที่จะผูกใส่หน้ากากนะคะ เอาสอนกินข้าวอีก ไม่ให้ใช้ เอ่อ ต้องใช้ช้อนตัวเองเพื่อป้องกันโควิด อ่า การใช้ช้อน การใช้แก้วน้ำเพื่อป้องกันโรค ไม่ให้ใช้ร่วมกันค่ะ โครงการมีประโยชน์อะไรบ้าง มี มีค่ะ ได้ให้มีความรู้ เอ่อ ได้มี มันเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็ได้ป้องกันได้ อ่า ได้ ได้รู้วิธีป้องกัน ได้รู้วิธีการใช้ อ่า วัดเครื่องอุณหภูมิ แล้วก็วัด อ่า ใส่หน้ากากอะไรประมาณนี้ อ่า ประโยชน์ก็ได้ค่ะ อ่า ได้มีความรู้เรื่องการป้องกันโรคค่ะ ให้เด็กๆได้ปลอดภัยนะคะ ก็ดีค่ะ โรงเรียนปลอดจากโควิดค่ะ อ่า ตั้งแต่โรงเรียนปิดมาอยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่แต่ในบ้าน แล้วก็ดูข่าว ไปดูข้อมูล แล้วก็ อ่า มีความรู้เพิ่มขึ้น มี อ่า แล้วก็ได้มีประโยชน์มากค่ะ อ่า ฝากว่าไม่ลืมเพื่อนๆ ดีค่ะ ไม่ลืม เอ๊ย ไม่ลืมป้องกัน อย่า อ่า ไม่ลืมที่จะป้องกันโควิดค่ะ ขอบคุณค่ะ